มีประเอ่อประสบปัญหาเดียวกับผมนั่นเอง ปัญหาแรกคือ ที่ผมเกลียดที่สุด ผมจะบอกว่าเมื่อคืนนี้ ผมอยู่โลกสามแล้วก็ไม่มีใครที่จะเข้ารหัสผมได้ด้วย ผมอยู่โลกสามดีๆ ผมก็กดออกธรรมดาเลยนะ จู่ๆพอผมเข้าเกมมาวันนี้ตอนเช้า ปรากฏว่ากูมาโผล่ไอ้โลกกระจอกนี่แล้วกูก็ไม่ได้ฟาร์มด้วย เสียเวลากูมากด้วย แล้วผมก็แบบว่าขี้เกียจที่จะกลับไปโลกสามด้วยวิธีแบบนี้มาก แล้วรู้ไหมว่ามันเสียเวลาตรงไหน คือกูต้องมานั่งทรมานเนี่ยหลบหนีทะเลอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องหนีทะเล อย่างเงี้ย อืม กูก็ต้อง อืม อืม ขึ้นมาอย่างเงี้ย ลำบากชิบหาย กูก็ไม่ได้ใช้ผลบินได้ด้วย อ่า ผมจะลองทรมานอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าต้องไปโลกสองก่อน อยู่ไหนวะ กูลืมไป อยู่นี่นี่หว่า อ่า ไปโลกสองปกติเลย แต่กูต้องมาด้วยตัวเองไง มันต้องไปด้วยตัวเอง อ่า ไม่มีการข้ามเลยให้เห็นแบบสดๆเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่า นี่ไปโลกสองนะ ปกติมาเลยโลกสอง อืม โดดมานิดนึงนะฮะ ผมจะยอมทรมานอีกรอบหนึ่ง เกมมันโหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอไอ้พวกนี้เรียกมา ผมจะไปโลกสามให้ดู ไม่สิ เดี๋ยวแสแสดงให้ดูตอนนี้เลย ไม่รู้ว่าตอนนี้ มันจะทำได้หรือเปล่า เพราะว่าไอเราก็อยู่โลกสองด้วยหรือว่าจะเป็นเพราะโลกสามวะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะบั๊กโลกสามก็ได้ อ่าไหนลองออกดิ เอาละ แล้วก็ออกมาแล้วโลกสาม ไม่ใช่สิโลกสองนี่ เอาล่ะแล้วมาดูกัน อืม ไหนดูสิ เมื่อวานกูอยู่โลกสามทำไมมาโลกหนึ่งตอนนี้กูอยู่โลกสองด้วย ทุกคนเห็นมันผมใช่ไหมเราอยู่โลกสองคอยดูนะ เราอยู่โลกสองคอยดู อุ๊ยเมื่อกี้อะไรแบบๆนะ คือผมก็อยู่โลกสองนะ แต่ ทำไมผมถึงมาอยู่โลกหนึ่งได้ กูไม่ได้เกิดเข้าประสบการณ์กับใครด้วย เอาจริงนะ ถ้ามึงจะบอกว่ามีเพื่อนอยู่โลกหนึ่งแล้วกูก็เลยโดนดึงเข้ามานะ ไม่เกี่ยวฮะ เซิร์ฟก่อนหน้านี้เพื่อนกูไม่อยู่ ดูสิโลกหนึ่งอีกแล้วอ่ะ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ What มันเป็นเพราะอะไร Admin มันเป็นเพราะอะไร สมมติว่ามีผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้แดกผลบินได้เนี่ย กูจะไปยังไงอ่ะอะ คนที่แบบว่า skill เคลื่อนที่แทบจะไม่มีเนี่ยไปช้าๆเนี่ย เขาก็ไปยากเลยกว่าเขาจะได้ฟาร์มเสียเวลาเขาด้วย ไอ้เหี้ยแก้ด่วนเลย โอ้โห ลำบากกว่าแล้วกูก็ต้องไปนั่งหาใหม่ เอ้ยไปโลกสามใหม่โอ้โหสุดยอด อ่าลำบากกูอีกละ ไอ้เกมที่นี่แม่งชอบหาความลำบากให้กูจริงๆเลย โอ้เสียเวลากู เวลาออกเกมก็ต้องมานั่งเข้าใหม่อันนี้เสียเวลาคนฟาร์มนะสมมติว่ากูใส่โค้ด อี เอ็กซ์ พี ทิ้งไว้เนี่ยกูกลับมาอีกทีมันไม่หมดเลยวะ กว่ากูจะไปถึงไอ้เหี้ย โคตรนาน โอ้ ก็มีเท่านี้แหละสำหรับเกมที่แบบว่าอัปเดตมาใหม่แล้วมันบั๊กนะฮะ บั๊กอยู่โลกสามออกเกมเข้าใหม่มาเลย เลยแค่กลับมาโลกหนึ่งได้ไงวะ ผมก็ไม่ได้เอ่อมาด้วยตัวเองเลยนะ แสดงให้เห็นสดๆแล้วว่าไปโลกสองออกเกมปุ๊บเข้ามาโลกหนึ่งเฉย ไม่ได้ตัดต่อด้วย โอ้ ไม่เป็นไรฮะผมผมผมแบบว่าสู้เขาไม่ได้แล้ว นะฮะประมาณนี้สำหรับเอ่อ เกมที่ที่อัปเดตมาแล้วก็บั๊ก